สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทุกคนพร้อมที่จะไปฟังนิทานกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
นิทานเรื่องพญานาคผู้พิทักษ์บาดาล ในห้วงลึกของแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ ที่แสงตะวันส่องลงไปไม่ถึง มีอาณาจักรที่งดงาม และลึกลับนามว่า เมืองบาดาลที่ปกครองโดย พญานาคผู้ทรงอำนาจและเมตตา นามว่าศรีสุทโธ ศรีสุทโธเป็นพญานาคสีเขียวนิล มีเกล็ดวาววับดุจมรกต ดวงตาของเขาเป็นประกายสีทองดั่ง ดวงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ เขาไม่เพียงแต่มีกำลังมหาศาล แต่ยังมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความสงบและความยุติธรรม วันหนึ่ง โลกมนุษย์เกิดภัยแล้งครั้งใหญ่ พื้นดินแห้งผากแม่น้ำลำคลองเหือดแห้งผู้คน และสัตว์ต่างเดือดร้อนแสนสาหัส มีกลุ่มมนุษย์โลภกลุ่มหนึ่ง ได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับ แก้วมณีแห่งบาดาลที่เชื่อกันว่า ซ่อนพลังในการควบคุมน้ำและฝน พวกเขาจึงพยายามคิดค้นวิธีที่จะลงไปชิงแก้วมณีนั้น ศรีสุทโธรับรู้ถึงความโลภและความมุ่งร้ายที่กำลังจะคุกคามอาณาจักรของเขา เขาทราบดีว่าหากแก้วมณีตกอยู่ในมือคนชั่วร้าย โลกจะยิ่งวุ่นวาย และมนุษย์จะใช้พลังนั้นทำลายธรรมชาติ ในเมืองบาดาลมีนางนาคีสาว ชื่อมณีรัตน์ผู้เป็นน้องสาวร่วมสาบานของศรีสุทโธ นางมีใจรักและผูกพันกับโลกมนุษย์ เพราะเคยได้ช่วยชีวิตเด็กหญิงคนหนึ่งไว้จากน้ำวน นางมักจะแปลงกายขึ้นไป ดูความเป็นอยู่ของชาวบ้านเสมอ เมื่อมณีรัตน์เห็นความเดือดร้อนของมนุษย์ นางรู้สึกสงสารยิ่งนัก จึงได้ไปขอร้องพี่ชายให้ช่วยเหลือ ท่านพี่ศรีสุทโธเจ้าขา แม้มนุษย์บางคนจะโลภ แต่ยังมีคนดีที่ต้องทนทุกข์จากภัยแล้ง พวกเขาจะอยู่รอดได้อย่างไร หากไม่มีน้ำ ขอท่านได้โปรดเมตตา และช่วยเหลือพวกเขาด้วยเถิด ศรีสุทโธครุ่นคิดอยู่นาน แม้เขารู้ว่าการมอบอำนาจให้มนุษย์อาจเป็นดาบสองคม แต่ความทุกข์ยากของสรรพสัตว์ก็มิอาจมองข้ามไปได้ เขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เขาเรียกประชุมเหล่าบริวารและกล่าวว่า ข้าจะใช้พลังของแก้วมณีและพลังจิตของเราทุกคน บันดาลให้เกิดฝนตกใหญ่บนโลกมนุษย์ เพื่อบรรเทาความทุกข์ยาก แต่เราจะไม่มอบอำนาจนี้ให้ใครข้าจะใช้พลังทั้งหมดของข้าปกป้อง และดูแลโลกนี้จากเบื้องล่าง ศรีสุทโธนำแก้วมณีมาไว้บนเศียรพลังมหาศาล ส่องสว่างไปทั่วบาดาล เขาร่ายมนต์ศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นก็ส่งเสียงคำรามกึกก้องที่สะเทือนไปถึงโลกเบื้องบน ท้องฟ้าเหนือ แม่น้ำโขงพลันมืดครึ้ม ลมพายุพัดกระหน่ำ และจากนั้น ฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างหนัก เป็นเวลาถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนจนแม่น้ำลำคลองกลับมาเต็มเปี่ยม พื้นดินกลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้ง เมื่อฝนหยุดกลุ่มมนุษย์โลภที่ตั้งใจจะมาชิงแก้ว มณีก็สำนึกได้ว่า ความเมตตาของพญานาคนั้นยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์สมบัติใดๆ พวกเขาก้มกราบขออภัยและกลับไปใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พญานาคศรีสุทโธก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่ง ความอุดมสมบูรณ์ และผู้พิทักษ์ที่คอยดูแลความสมดุลระหว่างโลกมนุษย์ และโลกบาดาล ทุกครั้งที่เกิดภัยแล้ง ผู้คนก็จะประกอบพิธีบูชา และขอพรให้พญานาคเมตตา จนเกิดเป็นความเชื่อและประเพณีสืบมาตราบจนปัจจุบัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ดอกจันอำนาจที่แท้จริงมิใช่อยู่ที่สิ่งของ แต่มันคือความเมตตาและจิตใจที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน
เป็นไงครับทุกคนชอบนิทานเรื่องนี้กันไหม ถ้าหากชอบนิทานเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย